ทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามเทื่มเทสามเท ินเซเดินนาเดินรังเดินขวาเดิน้นนา,นายไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันพายแล้วเอาไปลงกลมไยเดี๋ยวไออ่ะจะโตท้าว่าขออ่อนแล้วรอกันตายต้องพายแต่เสียได้งานต่างสเตอก็ทำใจต้องเล้าหนึ่งหนึ่งเก็บสรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี้ก็ว่าจะเป็นนักการยเ <Hey! S 1> เอลอลงดูีีกทยตรงน,น เดมเดมกิชา่าฮะกิชา่ากิชา่ชาอะไระกิานางร้ายค่ะนางร้ายจ้ะนางร้ายค่ะนางร้ายเต็มเตอนางร้ายเต็มเตเลย